Wer wählt in Deutschland die Abgeordneten zum Bundestag?
ใครในเยอรมนีเป็นผู้คัดเลือกสมาชิกของ Bundestag หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองค่ะ
Das Militär, die Wirtschaft, das wahlberechtigte Volk, die Verwaltung.
เรามาดูตัวเลือกแรก das Militär กองทัพ ระบบการปกครองของเยอรมนีถูกออกแบบมาให้แยกอำนาจการเมืองออกจากอำนาจทางทหารอย่างชัดเจนเลยนะคะ กองทัพไม่มีบทบาทในการเลือกตั้ง หรือกำหนดตัวแทนในรัฐสภาค่ะ ตัวเลือกข้อที่สอง die Wirtschaft ภาคเศรษฐกิจหรือกลุ่มธุรกิจ ผู้แทนสามารถรับฟังความคิดเห็นได้นะคะ จากกลุ่มธุรกิจในกระบวนการทางนโยบาย แต่ผู้แทนหรือสสใน Bundestag เนี่ยจะไม่ได้รับการคัดเลือกจากภาคเศรษฐกิจหรือกลุ่มธุรกิจโดยตรงนะคะ จะได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน ตัวเลือกข้อที่สาม das wahlberechtigte Volk ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกของ Bundestag หรือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้รับการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย ผ่านการเลือกตั้งซึ่งก็จะจัดขึ้นทุก สี่ ปีค่ะ ตัวเลือกข้อสุดท้าย die Verwaltung หน่วยงานบริหาร หน่วยงานบริหาร เช่น รัฐบาลหรือข้าราชการ ไม่มีอำนาจในการเลือกตั้งตัวแทนใน Bundestag นะคะ เนื่องจากหน้าที่ของพวกเขาก็คือ การบริหารจัดการตามกฎหมายที่ออกโดยรัฐสภาค่ะ
Wer wählt in Deutschland die Abgeordneten zum Bundestag?
และแน่นอนข้อที่ถูกก็คือ
Das wahlberechtigte Volk.